สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Zenerio Oracle ครับและคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับชาวราศีธนูและชาวราศีธนูคือคนที่เกิดในวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนั่นเองครับ และเราจะมาดูดวงในเรื่องของการงาน การเงิน และความรักให้กับชาวราศีธนูในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคม หรือปักแรกของเดือนพฤษภาคมนี้ครับ เริ่มต้นกันในเรื่องของการงานกันก่อน การงานสำหรับชาวราศีธนูคนที่มีงานทำอยู่แล้ว การงานในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร การงานในช่วงนี้นะครับ คุณจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็รอบคอบเป็นพิเศษ เพราะว่าคุณนั้นจะมีอุปสรรคต่างๆนานาเข้ามาในส่วนของการงานนะครับ อาจจะส่งผลกระทบให้คุณนั้นต้องใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการทำงานของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้คุณจะต้องใช้ความรอบคอบ แล้วก็ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในงานที่เกี่ยวกับงานบริการ ความพึงพอใจของลูกค้านะครับ อาจจะต้องใช้ความอดทน แล้วก็ความรอบคอบเป็นพิเศษด้วย อุปสรรคที่เข้ามาอาจจะเยอะหน่อย แต่ขอให้ชาวราศีธนูอดทน และก็ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ด้วยดีครับ และสำหรับชาวราศีธนูที่ยังตกงานหรือกำลังจะเปลี่ยนสายงาน และกำลังจะตั้งใจสมัครงานในช่วงนี้ ผลจะเป็นอย่างไร จะได้ที่ถูกใจหรือเปล่านะ ซึ่งดูจากไพ่แล้วนะครับ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ เกณฑ์ช่วงปักแรกของคุณนั้น ไพ่บอกว่าให้คุณใช้ความพยายามนะครับ ในเรื่องของการสมัครงาน แล้วก็การค้นคว้าหางานที่เหมาะสมกับคุณ โดยจะมีเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างของคุณนั้น คอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับ นอกจากนี้เองแล้ว คุณจะต้องใช้ความตั้งใจเป็นพิเศษนะครับ ในเรื่องของการหางานแล้วก็สมัครงานในช่วงนี้ด้วยนะครับ อาจจะยังไม่ได้งานที่คุณนั้นถูกใจ ก็ลองสืบค้นแล้วก็หางานสมัครงานไปเรื่อยๆนะครับ ความพยายามของคุณจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้งานที่มั่นคงดั่งไพ่ใบที่หนึ่งครับ เอาล่ะ ในเรื่องของการงานไปแล้วนะครับ เรามาดูในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภของชาวราศีธนูในช่วงนี้บ้าง การเงินและโชคลาภ ในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภของชาวราศีธนูนั้นนะครับ จากไพ่ใบที่สี่ คุณนั้นจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสี่ยงดวง แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภที่จะเข้ามานะครับ แต่ว่ามีคำว่าแต่นะครับ คุณดูไพ่ใบที่หนึ่ง ให้คุณดูไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งนั้นก็แสดงว่าคุณนั้นแต้มบุญน้อยเหลือเกินนะครับ ก็อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาไม่ได้โชคลาภหรือการเงินดั่งใจหวังราบรื่นเท่าไหร่นัก มีอุปสรรคเข้ามาในเรื่องของโชคลาภนะครับ เพราะฉะนั้นคุณเองต้องหมั่นขยันทำบุญ แผ่อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ส่งเสริมบุญให้กับตัวเอง ทำทานบารมีต่างๆ ส่งเสริมบุญให้เกื้อหนุนตัวเองนั้นมีโชคมีลาภเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้ใครที่ห่างหายจากวัดหรือห่างหายจากการทำบุญ ก็ขยันทำบุญสวดมนต์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ก็จะส่งผลดีให้กับในเรื่องของการเงิน และก็โชคลาภที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเองครับ จากการงานการเงินมาดูในเรื่องของความรักของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับ ความรักของชาวราศีธนูสำหรับคนที่มีครอบครัวมีคู่แล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับสำหรับชาวราศีธนูคนที่มีครอบครัวแล้วหรือคนที่มีคู่รักแล้วนะครับ ชีวิตช่วงนี้หนทางของคุณก็สดใสนะครับ มีช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกันนะครับ แต่อาจจะมีความขัดแย้งทางด้านความคิดกันบ้างนะครับ ก็ระมัดระวังเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเตรียมตัวในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆเกี่ยวกับชีวิตคู่ของคุณ อาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงใกล้ๆนี้นะครับ รวมถึงในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่จะให้ความคุ้มครอง แล้วก็ความมั่นคงกับชีวิตของคุณด้วยนะครับ ลองสังเกตชีวิตคู่ในช่วงนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับ สำหรับชาวราศีธนูครับ ส่วนคนโสดราศีธนูชีวิตช่วงนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้าง คนโสดราศีธนูดูจากไพ่แล้วนะครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณนั้นดูมีออร่าเป็นพิเศษนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีคนที่เข้ามาหมายปองมาก เป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ แต่ก็ไม่ถูกใจเลยสักคนหนึ่งนะครับ ทำให้คุณรู้สึกว่า ช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงที่ดีสำหรับการมีคู่สำหรับคนโสดในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ลองดูไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่เข้ามาในชีวิต อาจจะมีบางคนที่กำลังรอคุณอยู่ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตในช่วงนี้ให้มีความสุขนะครับสำหรับในเรื่องของชีวิตคู่นั้นก็รอให้เวลานั้นเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ว่าจะเจอกับคนที่ถูกใจหรือเจอกับเนื้อคู่ในอนาคตก็เป็นได้ครับ เอาล่ะ ในเรื่องสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราดูในเรื่องของการงานการเงินไปแล้ว และก็ความรักแล้วนะครับ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธนู สี่ใบสุดท้ายบ้าง ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ปักแรกของเดือนพฤษภาคมนี้ ชาวราศีธนูต้องระมัดระวังหรือมีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีธนูในช่วงปักแรกเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ไพ่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง การมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้น รวมไปถึงใบที่สี่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องในการระมัดระวัง เรื่องการตัดสินใจ เรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิต ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็รอบคอบเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจลงไปนะครับ ส่วนใบที่สองที่สามนั้นคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเป็นอาการปวดหัวนะครับ เป็นอาการที่คุณจะต้องปวดหัวหรือคิดมากคิดหนัก ก็ส่งผลมาจากคนที่อยู่ใกล้ตัวของคุณเอง จะนำเรื่องปวดหัว เรื่องที่คุณนั้นจะต้องแก้ปัญหา แล้วก็เรื่องที่คุณต้องคิดหนักเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องนี้ที่จะเป็นอุปสรรคในการดำรงชีวิตของคุณเอาไว้ด้วยนะครับ อย่างไรนั้นนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีธนูผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะแจ้งเตือนให้คุณไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ